ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับผม กราบสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับร้านนิต้า พาชมเครื่องมือช่างอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาดูเป็นปั๊มลม50ลิตรนะครับผม3แรงม้านะครับ ดูนะครับสเปคตัวเครื่องนะครับ3แรงม้า50ลิตรนะครับ8บาร์นะครับ 2.2 กิโลวัตต์นะครับผม115 PSI นะครับตัวนี้จะเป็นปั๊มลม50ลิตรที่กำลังแรงมากนะครับถึง3แรงม้าจะยิงพวกเนี่ยครับเติมลมเป่าฝุ่น F30 F50 ST64 ได้หมดนะครับผมตัวนี้นะครับตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่เกจนะครับเกจวัดนะครับปรับนะครับแล้วก็ จะดีมากก็คือมี copper มาให้2ด้านเลยนะครับ copper ตัว drain นะครับตัว drain ลมนะครับแล้วก็เป็นตาแมวจุดนี้นะครับตาแมวดูน้ำมันเครื่องถ้าน้ำมันเครื่องดำแล้วก็ควรเปลี่ยนนะครับเพื่อรักษา คุณภาพมอเตอร์ไว้นะครับผม ตัวนี้เลยนะครับสวยงามนะครับผม วัสดุแข็งแรงนะครับ ยี่ห้อCAPITALตัวนี้เป็นตัวที่ยอดนิยมมากๆนะผมในแอปนะครับแอปสีฟ้าเนาะ ยอดนิยมมากๆครับแล้ววันนี้เราจะ มาดูว่าอุปกรณ์ที่เขาแถมมันได้มีอะไรบ้างนะครับตัว copper มันมีติดมาอยู่แล้ว2ตัวนะครับแถมพิเศษมาจะเป็น สาย10เมตรนะครับปืนเป่าฝุ่นยี่ห้อแลมโบ้แล้วก็ปืนเติมลมโอคุระนะครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังตามหาอยู่นะครับปั๊มลม50ลิตรลูกสูบโรตารี่นะครับ3แรงม้าพร้อมอุปกรณ์ครบชุดแบบนี้เลยนะครับผม ตัวนี้รับประกันให้นะครับผมสอบถามได้ครับกราบขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ